โอ้ Big size
บิ๊กไซส์ไอ้กอง
ฮ่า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 
เป็นไงเป็นไงหัวทิ่มหัวทิ่ม
อันแน่
เฮ้ยลืมให้ดูตอนปักเนาะมันยังเท่อะผมปักไป
อันแน่
เขาอีกแล้ว
เช็คตัวเบ็ดด้วย โอ้ไซส์สวยเว้ย ไซส์นางขวา แป๊บ
ครับสวัสดี FC ท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ เจอกันอีกแล้วกับต้อมคนทำมาหากินนะครับผมก็ตอนเช้าๆนะครับ พากันไปเลาะเบ็ดนะครับผมทั้งเบ็ดคัน แล้วก็เบ็ดสายนะครับผม ไปเดี๋ยว เราไปลุ้นกันครับผมไป หลังจากที่เรา ซิ่งมานะครับผม ตอนนี้เรามองไม่เห็นคันเบ็ดเราเลย ครับ คันเบ็ดเราหาย โดกินเปล่า ไหนล่ะครับไหนล่ะครับ เฮ้ย ผักเอ็นเอ็น คันหายไปแล้ว เตรียมตัวก่อน ไม่แน่นเลย แค่ฟุบลง
อ๋อ แค่หัวทิ่ม นู่นเสียงปลากัด
นี่มันอยู่กอไผ่นะ
แป๋ว <laughs> ได้แค่เสียวอะ
แต่แค่เสียวตัวเนี้ย นึกว่าอยู่กันแล้วน่าจะเป็นเท้าเลยเนาะ
นั่นเนี่ย
กินนอกเข้าไปเฮ้ยนี่กัด ตรงกอไผ่ตรงกอไผ่ตรงกอไผ่ ตรงพุ่มเล็กๆอ่ะ ดังปับเลย กด เนี่ยกัดแถวๆเนี้ย ในรูเปล่า เอออยู่ในรูอ่ะ โอ้ น่าเสียดายครับท่านผู้ชม ปลาตกนะครับคันถอนคันมุดนะครับแต่ว่าไม่โดนไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อ
เก็บมาเลย
นอนไปนู่นแหละ ตะเพียนเอาของเราไปแล้ว ตะเพียนแหละถอน เฮ้ยไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ตะเพียนถอน
ปล่อยปล่อยแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ใช่ตะเพียนถอน
ฮะ
เป็นไงเป็นไง การลงเบ็ดของผมเป็นไงเป็นไง
ไม่รู้จะมา
ตะเพียนหรือเปล่า นี่ไม่ใช่ว่ะหนักอ่ะ
อ้าว หนักกระเทศดิ หนักเทศเหยื่อตัวยังควายอ่ะ
แล้วเป็นไงการปักของผมเป็นไง <laughs> เป็นไง
อ๋อ
มีซับอยู่นะครับ แบบนี้ ห้ามแกะคันเด็ดขาดนะครับถ้าแกะคันปุ๊บ มันจะเอาไปนะครับ
นะครับ
ถ้าเราล้างกับมันไม่ได้นะครับแต่เราน่าจะมีไซส์นะ อันนี้เหยื่อปลาตะเพียนนะครับปลาดุกเราไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่ ปลาดุกเราไม่เหนียวนะครับวันเนี้ย ยังไม่เจอตัวเลย
อืมแรงดี
อย่านะอย่านะ ซับยังพอมีอยู่นะแต่มันก็กระซับเล็กไปอะถ้าเรามาแกะหัวเรือหัวเรือเราแข็งทื่อนะครับ
อืม
เราอย่าทำแบบนั้นนะครับ หัวเรือเราแข็งทื่อแล้ว
มันพันป่านี่เปล่า
มัน
หรือไม่พัน
ยังไม่โผล่ให้เห็นแต่มันตัวใหญ่มั้ย
ตอนจะคัดเรือคัดไม่ได้ติดป่า
แต่มีไซส์อยู่นะ
แป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่ง
จับไว้ดีกว่า จับเอา เล่นแรงไปเดี๋ยว
วิหางแดง
หางแดง หางแดงแต่ว่าน่าจะใหญ่อยู่นะ เอาละ
อืม
หนักนะ
โอ้ big size
บิ๊กไซส์ไอ้กอง
ฮ่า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 
เป็นไงเป็นไงหัวทิ่มหัวทิ่ม
อันแน่
เฮ้ยลืมให้ดูตอนปักเนาะมันยังเท่อะผมปักไว้
อันแน่
อย่างเท่เลยนะ
big size แล้
คุณลุงเจอ
ว
big size แล้ว เดี๋ยวนะยังไม่หมดแรง
อืมอื้อหือ
ไป10นะ
อันเนี้ย
น่าจะถึงแค่ อะไร
เห็น
เดี๋ยวก็จะหนีเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไง
อื้อหือ
แปด
แปดก็หาเลยครับ
เฮ้ยใจเย็นนะเพราะว่าเฮ้ยดำดีกว่าเนาะ
<laughs> แล้วแต่ท่านนะ เออ
เฮ้ย
สายยักษ์ดีจังเลยวะ
ใส่ยักษ์ดีจังนะ เห็นไหม
ของเขาดีจริงๆ
ปักแบบบ้าๆบอๆอ่ะ
<laughs> เอาอีกแล้วพี่เลน
มีการขัดกันเกิดขึ้นนะเมื่อวานนะ
แน่
ผมบอกจะปักอย่างนี้แต่จอยบอกเอาปักคันมาลงตรงๆ
พี่เลนเนี่ย
เอ้ยปักกินแบบพี่เลนเลยนะ
<laughs> พี่เลนฟิชชิ่ง <laughs> ไอ้อยู่ตรงนี้แน่
เฮ้ย
หมายสวย
เอาออกมา ออกมาก่อน มาไม่พาย เดี๋ยวค่อยมาอวดข้างนอก
<laughs>
เราจะอยู่หมายลับมากเกินไปไม่ดี เราติดป่า โอ้โห นี่ผมปักอะ แบบว่าผมจะเล่าเหตุการณ์กันผมปักยังไง อะเมื่อวาน ผมปักติดตลิ่งนะ หมายก็อ่านเกมไปแล้วว่ามันต้องมีผมปักที่ไรมันก็ไม่เคยกิน ผมก็เกี่ยวตะเพียน เสร็จผมก็เอาตรงเนี้ย จิ้มกับดินไว้ แล้วตูดคันก็จะโหหึงงี้ <laughs> แล้วมากินเฉยอ่ะ นี่โชว์ปลานี่
เขาเรียกว่า ปักเอาตูดปักเบื่อแล้วเอาปลายทิ่มมันก็ได้
เอาปลายจิ้มดินมั่ง กินเฉยอ่ะ น่าจะว่าเท่าไหร่9 10
11 โล
11เนี่ย ใหญ่ไหม
ใหญ่เลย <laughs> นี่ของแท้
ผมอยากทำหัว
อืม แค่นั้นแหละ
ฟาดหัวฟาดหัวสิ
ตีหน้าแตก
อย่างนี้ก็ได้เนาะใหญ่อยู่
อันเนี้ย
ใหญ่อยู่เนี่ย
แจ๋วเลยอะ
ผมว่าใหญ่ไหมครับท่านผู้ชม ผมว่าใหญ่นะใครว่าใหญ่ผมใหญ่
โอ้โหเต็มจอเลยแหมใหญ่แน่
<laughs> เต็มจอเลยไง โอเคครับผมถือว่าแจ๋วนะไปเดี๋ยวเรา
โอ้โห
ลุ้นตัวถัดไปกัน เอาครับหลังจากที่นี่ขึ้นมาเดี๋ยวขอวนไปดูตรงหัวเดี่ยวนี่แล้วนะเราค่อยไปดูนะแต่นั่นไม่กระแทกไม่อะไรเลย แต่โดนกัดลงมา ขอวนมาดูหัวเดี่ยวนี้ก่อน
ตรงไหนวะ
เนี่ย อ้าว หัวเดียวเรา ก็พลาดไปนู่นหน่อยนะจอย หัวเดียวเราก็พลาดไปอ่ะ อันนั้นคันก็พลาด หัวเดียวก็พลาดอ่ะอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อถ้าดึงสายเข้าในอะ
แต่เบาอ่ะ
ได้ตัว
แต่ตัวเบา
อ้าว มันต้องอย่างนี้ก่อนมันเฮ้ยมันต้องพันหรือเปล่าเข้าใจ
มันนิ่งอ่ะ
มันขึ้นกระโดก็ได้
หินขาดอ่ะนะจอย
ได้ เหยียบก็
แล้วก็ไม่มีดิน
พ่อ ไล่มา
ดึงมือหน่อยที ไม่ใช่นิ่งอย่างเงี้ย ว้าโบเบ
ยังไง สวนกลับมาเลย
สวนกลับอะไรอ่ะขอเหยียด
ว้าวเรียบร้อยครับ
ขอเหยียดอ่ะ
ทำลายอุปกรณ์กันอีกแล้ว
ขอเหยียดอ่ะ
โคตรสิโคตรหัวนู้นนะพี่แล้วก็ดึงกลับ ง่ายกว่าปะ
ใช่ทั้งโคตรหัวนี่ ขอเหยียดอ่ะ
ว้าว ไปหาอุปกรณ์เข้มแข็งกัน
มันต้องขอเป็นอย่างนี้แล้วก็เอาเพียนตัวใหญ่
อันนี้
คือเราคิดว่าผักตบอ่ะแต่มันพุบเลยนะผักตบมันฟุบไปเลยอ่ะ ไอ้กดอย่างเงี้ยถ้าไอ้ขาวไม่น่าเหยียด
แก้ว <laughs>
โอ้โหน่าใจสึกแป้วอีกแล้ว
เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่อีกแล้วครับ
อันนี้ เป็น ซูโม่เบอร์ไอ้นี่นะ
มันเกินหน้าตาไง
มันเกินอัตราตัวใหญ่เกิน ถ้าตัวมันไม่ใหญ่เกินมันก็ไม่ เหยียดหรอก จริง
ดูหน่อย เอาทาบกับมือให้หน่อยสิ
เนี่ย
แป๋ว
ไปเลย
<laughs> นี่ครับ
เรียบร้อยเล่นงานเราไปอีกแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกลับมาล้างมือจำหมายไว้นี่ตรงนี้ นะใครจะมาเอาก่อนได้นะครับผมเผื่อผมยังไม่ว่าง
<laughs> ที่มีต้นกระท้อน
นี่ก็กระท้อน
ใช่หรอ <laughs> ไม่รู้มั่ว ครับดูมันดึงเข้าไป จะไม่เหยียดได้ไง <laughs> ดึงเข้าไปในป่าในรกนู่น ของ
โอ้โหมันแย่ดิ
เนี่ย
มันซับมันไม่ผมก็คิดว่าซับนี่น่าจะพอนะ
อันเนี้ย
ซับจากผักตบอะ ไม่พอ
เบ็ดเราแข็งไม่พอ
ใช่เบ็ดเราก็แข็งไม่พอไปเดี๋ยวดูเนี่ยตัวข้างๆเดี๋ยวผมพายเอาเนี่ยหัวมันจิ้มอยู่
โอเค
แต่จะอยู่หรือเปล่า
อันเนี้ย เสร็จไปอีกหนึ่ง วันนั้น
ไม่งั้นนับสองแล้วเนี่ย
ก็ขาด
ใช่วันนั้นขาด วันนี้เหยียด
วันนี้เหยียด พรุ่งนี้นะนั่งมัดเบ็ดใหม่
เดี๋ยวตรงนี้เราเพราะว่าเคยได้ไงตรงนี้
<laughs> อันเนี้ย
ไม่งั้นเราผมไม่พูด ไม่งั้นผมไม่อยากเข้ามาพัน
โดน
แต่อันนี้ก็หัวทิ่มนะแต่ว่าจะอยู่ไม่อยู่
อืม
แต่มันก็ดึงไป สุดสายไหม สุด แล้วมันก็น่ากระตุก
อ๋อหัวทิ่มอย่างนี้
ใช่
เรียบร้อยดิ
ผมเล่นหัวทิ่มอย่างนี้แต่ว่ามันอยู่ไหมแค่นั้นอีกเมื่อกี้ไม่อยู่แล้วตรงนั้น จะบอกว่าตรงนี้เราพลาด มาคันดู
อ๋อ ว้า เหยียดไหม
พอเบียดไม่เหยียดแต่มันไม่อยู่ ตกไม่อยู่
อืม
ตัวนั้น แล้วสรุปว่ามันมี2ตัวตรงนี้2ตัว3ตัว พลาดไปหนึ่งพลาดไปหนึ่ง
แก้วแก้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาแก้มือรู้ตำแหน่งของมันตรงนี้มันสวย
อืมเดี๋ยวไปทำ
ไป
ขอตัวไปทำอุปกรณ์ก่อน
เดี๋ยวเอาเบอร์8เบอร์อันนี้เลย
อันเนี้ย
เฮ้ยแต่มันมีตัวเบอร์ใหญ่อยู่ไปเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอุปกรณ์
อืม
จริง ถ้าไม่ไซนี้มันไม่มีเหยียดได้ง่ายๆหรอกขอเบ็ดนะ
เรียบร้อย
แล้วซับก็มีแต่ซับแบบซับมันแข็งไปหน่อย เนี่ยผมว่าไซนี้เนี่ย แต่มากินเบอร์นี้ แรงแบบนี้คือ มันไม่ได้กระแทกหลายรอบหรอกผมว่าปักเดียววิ่งพรวดไป ยืดไปเลย คิดว่าอย่างนั้นนะ
ยับ
ไม่มีรอยฟันด้วยอ่ะ มันไม่มีรอยฟันด้วยแต่ผมดึงอย่างนั้นมันไม่น่าเหยียดแล้ว ดึงไม่เบียดแต่ปลามันเหยียดก่อนไงก็ว่ามันดึงเบาๆอะเพราะว่าก้อนหินเรามัดมันขาดไปเลย ก้อนหินเรามัดขาดไปเลย มันต้องแบบฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าน่าดูอะ หนักอยู่นะแต่มันไม่สู้มืออะ ตัวหนึ่ง
มันคืออะไร
เฮ้ยมีตัวอยู่
อ้าวมีตัวครับ หลังจากเรา ดิ้นอย่างกับยี่สกเลย <laughs> ตีหางตีหาง
ตะเพียนลุงน้อยตะเพียน
นั่นแหละ
มันกินขาดไปอีกแล้ว
อ๋อหินขาดไม่ว่า <laughs> เบ็ดจะขาด <laughs>
กินขาดไม่ว่า
อันเนี้ย
แต่สายขาด
อันเนี้ยร้อง
ว่าใช่ไหม
<laughs> เราจะเจออะไรกันเยอะครับวันนี้
ตัวสิ อย่างนี้มันก็ลงไปไม่ถึง เนี่ยยาวอยู่นะผมไม่ได้ปล่อยสั้นนะเนี่ย
อืม
ขาว ขาวอีกแล้ว
เช็คเบ็ดด้วย โอ้สายสวยเว้ย ใส่นางขวา แป๊บ
เฮ้ย
วันนี้ เจอไซนางฟ้าอีกแล
เอาอีก้แล้ว
ว
ใส่นางฟ้า โอ้ใส่10คู่
อืมโอ้โห
แต่ว่ารู้สึกว่ากินไป
นางรำ
ไอ้ตรงนี้ก็กิน หลุดไป2แล้ว แต่แค่เราไม่ได้ถ่ายตัวหนึ่งเนาะ
อืม
ที่มันหลุด แต่นี่ลองเช็คดูก่อน ติดนะครับ ผมว่าเบ็ดเบอร์ใหญ่ตัวนี้ผมว่าน่าจะดีกว่าป่ะหรือว่ามัน
อืม
ไม่เข้าที่แม่นหรือมันเข้าที่แม่นมัน
มันน่าจะโดน
เมื่อมันการคำนวณมันปวดหัวเลยตอนเนี้ย
อ่าเนี่ย
ว่าปลาทำลายอุปกรณ์เราอะ
อันนี้ครับ
เฮ้ยมันก็มีความมันเหมือนกันนะเนี่ย พอดีหัวเดียว หัวเดียวได้เสียว เนี่ยเห็นไหม ผักจนล้มอะ ทั้งคันทั้งสาย วันนี้หมาน
อือหือ
มีใครเขาเล่นแบบนี้กันบ้าง มีต้อง พี่จุ้ยเขาเล่นอย่างนี้ พี่จุ้ยเขาก็ได้แต่เราก็ได้แล้วเว้ย
อืม
ยาวไหมดูปากยาวตัวผม ไง
อืมอืม
ยาวเท่าผมเลยเนาะ
ใช่ครับ
ผมยาว150กว่า เกือบเท่าผมมาดูไกลๆใหญ่ไหม
โอ้โห
ก็ใหญ่เหมือนกันดิ
เริ่มเทิม
โอ้ย แบบนี้ คู่แล้วแล้วลุงเดี๋ยว
อืมมัดอันนี้ต้องมัด
ต้องมัดอะไอ้ขาวต้องมัด ไม่งั้น
<laughs> ประสบการณ์เรามีอยู่
ไอ้ขาวเกือบไงไอ้ตัวนั้นอะวางเกื
อืม ไอ้นั่นเกลือบ
อบลงน้ำ
ไอ้นี่
แต่ยังไม่พลาดนะ
ไอ้นี่ถึงก็บินเลยนะ <laughs> ไซส์เนี่ย
ถึงจะพลาดแต่ว่าอันนั้นยังไม่อันนี้ไง
แจ๋วนี่
อันนี้เป็นเบ็ดหัวเดี่ยวนะครับ
อืม
ถือว่าสุดยอดอยู่ นี่ก็นี่ครับ การประกอบที่ผมทำ ก็จะมีแบบลูกหมุนมีสายหน้า แต่อันนี้เป็นสายควันอันนี้เป็นสายเอ็น เนี่ยครับผมก็มามัดก้อนหิน จะมัดยังไงถ้ามัดข้างล่างอ๋อปลาเรามันก็จะว่ายใช่ไหม
อืม
มัดข้างล่าง ข้างล่างก็น่าจะดีนะ
ได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่
เออเนาะปลาเราว่ายมันก็หมุนไปด้วยเนาะ
ฮะ
เออเดี๋ยวเปลี่ยนเกมใหม่มาหมุนข้างล่างทีแรกจะกะจะใส่ลูกหมุน2ตัว มาใส่ข้างล่างดีกว่า อันนี้เบ็ดหัวเดียวนะครับ เราจะไม่ต้องซื้อตะกั่วให้เปลือง <laughs> ปลากินปุ๊บ อิดเราขาดไปเลย
ใช่
<coughs> อย่างเงี้ยคือมันโอเค กินปุ๊บขาดไป นี่ครับเบ็ดที่ผมได้ปลาขาวนะจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวลูกปลาแล้วก็มัด ตามผักตบแล้วก็หย่อนลงไปนะครับผม โอเคถือว่าแจ๋วอีกหนึ่งตัวนะครับผม ใหญ่ๆนะโอเคครับผม ดูตัวถัดไปกันเหลืออีกเสีย 3-4 คัน
อืม
<laughs> แต่ก็น่าลุ้นนะเพราะว่าลูกเหยื่อเราเหยื่อถ้าลูกเหยื่อเราหมดก่อนมันก็
ใช่
ไม่น่าลุ้นแต่นี่ลูกเหยื่อเรา ปลาตะเพียนนะมันถึกนะครับผมเปิดอันนี้ ไม่งั้น4
อืม
หลุดไปอีก2อ่ะ แกะสายเรียบร้อยครับมาดึงดูเอ้ามีปลาเฉย มาดูกันครับว่าปลาอะไร โดดขึ้นอ่ะ อ่ะน่าจะว่าปลาอะไรเอาโดดขึ้นผักตบมา
ช่อน อ้าวตะโกวิ่ง <laughs> ป้าอะไรตัวน้อยจัง
ท่วง ตัววิ่ง เด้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 
ลุ้นแล้วเนี่ย <laughs> จะทำเป็นเล่นเฮ้ย นี่เนี่ยของอร่อยผมละต้องการมานานแล้ว
ได้กินเลยใช่ไหม
อยากทอดน้ำปลากินสักหน่อยโอ้โห
ทอดน้ำปลา
หาแต่ตัวใหญ่ๆมาเจอตัวเล็กๆอยากกินทอดน้ำปลา
ตัวเล็ก ปล่อยใช่ไหม
ขอเหอะ
ขอใช่ไหม
ขอเหอะ
อันนี้ถือว่าน้าจอยขอนะครับผม
อยากกินสักตัวเดี๋ยวถ้าได้อีกเดี๋ยวปล่อย
ได้อีกเดี๋ยวปล่อยใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวตัวก็ประมาณโลเกือบโลนึงอะ
นั่นแหละ
แต่พวกเขาตีกระป๋อมเขาก็กินกันนะ
ใช่ครับ
เขาก็เอากันเขาก็ดีใจละ อย่างเราอะ มันเกินไปหานา
ว่าไปอะพี่สามมื้อเน้นๆเลยนะ
ใช่ไหม
สามารถเลี้ยงผมให้เติบโตได้อีก2-3 วัน
แน่ๆแกะไม่ออก
<laughs> เบ็ดไข่ก็รู้อยู่ เบ็ดเทพอยู่นะ
เทป
แต่เบ็ดเทพไม่เหมาะกับไอ้สองตัวล่างนี่นะครับ
ไม่เหมาะกับสองตัวล่างใช่ไหม
<laughs> ใช่น่าจะ
เฮ้ยได้คู่นะเห็นไหม
อ่า
ไซส์เดียวกันเนี่ย
แจ๋วเลย
แน่ ถือว่าโอเคนะ เนี่ยน้ำเงิน นี่ปลาขาว
อืม
แตกต่างกันตรงไหนวิ มีเงี้ยงอีก
เขาไม่นับกิโลเขานับตัว
เนี่ยแตกต่างกันตรง น้ำเงินจะตัวสีบอลนะครับ ปลาขาวจะตัว สีบอล
หลังดำๆหน่อยๆ
มีสีดำ
คีบดำๆไอ้นี่ไม่ดำ
ไอ้นี้ ขีบใสหางดำ นะ
ดูหั
สีแต้ม
วมันกับตัดแตกต่างกันหรอ
หัวมันนี่ก็แง่ๆมาก็อย่างปลากายปลาอีตื้อครับ
<laughs> ไหนมันเป็นยังไงไอ้คำว่าแง่แง่หัวแง่แง่
หัวมันมาปุ๊บมันแวบเร็วว่ะอันนี้มันมาปุ๊บค่อยๆเนินลงอันนี้มันไม่สูงอะภูเขาไม่สูงอันนี้ภูเขาสูงแวบลงอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> อันนี้ถ้ามาเร็วไม่ได้ครับซิ่งมานี้หวามนะครับคนเคยที่
<laughs>
เคยขับรถกันอยู่ก็รู้แต่อันนี้มาลงอันนี้แบบนิ่มๆ อันนี้วับลงใจหายแวบ
โอ้โห แปลว่าแงะเขาเรียกแงะ
แงะ
<laughs> ภาษาใหม่
ไอ้หน้าแงะใช่ไหม
ตายแล้วภาษาใหม่
ตะกั่ววิ่งโอ้ เฉิดฉายในเรื่อง เบ็ด หัวเดียวนะครับช่วงนี้
ตะโกวิ่งนี่มันสุดยอดอยู่แล้วนะ <laughs>
ตะกั่ววิ่ง โอ้ ลงลึกเท่าไหร่อ่ะมันจะมาให้ข้อมูลตรงจุดนี้นะครับผมบางทีผมนึกออกผมก็พูดอ่ะผมนึกไม่ออกผมก็ไม่ได้พูดนะครับว่า
ตาม ถามว่าลง
เราลงกันยังไงนะคือเราเอาลงไปประมาณ1.50 เมตรถึง2 เมตรนะครับผมไม่ได้เอาลงลึกมากนะครับ1.50 เมตรถึง2 เมตรแล้วลูกเหยื่อก็ใช้ประมาณไหน ก็นี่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 ครับแล้วแต่ที่เราจะเอาตัวปลานะครับผมปลาไซส์ใหญ่ มันก็ เหยื่อก็ประมาณฝ่ามือนะครับเนี่ยปลาไซส์นี้นะครับผมแต่ถ้าปลาไซส์พวกนี้ เหยื่อประมาณ3 นิ้วนะครับผม ถือว่า ให้ความรู้ไปอีกนิดนึงนะครับถ้าผมนึกออกผมสอนอะไรไม่ค่อยเป็นหรอกก็คือผมนึกออกผมก็มาพูดให้ฟังกันนะครับผมเอาไปพลิกแพลงกันเอาสำหรับนักล่าท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ ถ้าใครที่ล่าอยู่ก็ขอให้มันหมานเด้อครับผมไป
ต้องซื้ออาหารให้แมวแกบอกกับแมวไว้ ปลากินเป็ดกูสี่ตัว
ท่านผู้ชมครับกลับมาถึงที่พักแล้วที่จอดเรือแล้วนะครับผมถือว่า4 แต้มนะครับตอนไอ้ต้นรุดอ่ะถ่ายมาแค่2แล้วอีก อันนึงก็ไม่ได้ถ่ายมาอันนั้นคือ ไอ้ อันนี้ขาดนะครับผมก็ถือว่าได้อยู่4 แต้มนะครับ สวยๆนะครับไซโล2ตัวไซส์10 2ตัวนะครับผม มีเลข1ทั้งคู่นะครับผมอันนี้1โลอันนี้10โลมันต้องมีบวกนะครับ2ตัวนี้ ต้องขอลำลาท่านผู้ชมไว้ก่อนไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าด้วยนะครับผมวันนี้ก็ออกล่ากัน2คนกับน้าจ่อยนะครับผม โอเคครับผมชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ